สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้า วันนี้เช่นเคยค่ะแอดมินรถก็จะมานำเสนอรถเข้าใหม่ให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้รถปี 2020 นะคะ ลูกค้า ปี 2020 สวยๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าดูแล้วนะคะ ภายนอกนะคะ ตัวนี้ใหม่มากนะคะ ลูกค้าสีตัวนี้เป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะคะล้อก็เป็นล้อกระทะจากโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ สภาพตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าแอดมินสามารถการันตีได้เลยนะคะ ตัวนี้สวยๆกันไปเลยนะคะ สีเดิมเลยนะ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเห็นว่าไฟตานะคะ ออกแบบมาได้สวยมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็กระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ มีสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสลับกับสีดำนะคะ และก็มีโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านหน้าเขาออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็น เหมือนชุดสเกิร์ตนะคะ ลูกค้า สเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ดูรถมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกก็สามารถไปใส่เพิ่มได้นะคะ หรือแต่งเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขยับมา ในส่วนของกระจกมองข้างบ้างนะคะ ตัวของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า ตัวของกระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่เพิ่มเติมคือมีไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าติดอยู่กับปลายกระจกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็ในตัวของที่จะเปิดประตูนะคะ ที่จะเปิดประตูทั้ง4ด้านนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่ฝั่งด้านคนขับนะคะ จะมีเพิ่มเติมคือ ที่เสียบกุญแจนะคะ ตัวนี้ ที่เสียบกุญแจนะคะ ปลดล็อกหรือล็อกประตูนะคะ นี่ด้านบนนะคะ ในตัวของด้านบนของประตูทั้ง4บานนะคะ ก็จะมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันสาดตัวนี้ตรงรุ่นนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลยนะคะ โอเค ตัวกันสาดตัวนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันหลังแอดมินจะบอกประโยชน์ให้นะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ มาชมด้านท้ายกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าด้านท้ายของตัวรถก็มีความ สวยงามกันทีเดียวเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านบนนะคะ จะเห็นได้ว่ามีสปอยเลอร์ให้นะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเสริมในส่วนของ ไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะ ติดอยู่กับตัวสปอยเลอร์นะคะ นี่การใส่สปอยเลอร์ก็จะทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หรือความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่ตัวรถเดิมๆเลยจะดูทื่อๆนะคะ ลูกค้า ไม่โฉบเฉี่ยวเท่าไหร่ แต่พอมีสปอยเลอร์เข้ามาหรือสเกิร์ตเข้ามาตัวนี้ก็คือจะเพิ่มความหล่อและความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้รถสวยงามนะคะ ใครที่ชอบก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตัวนี้เนาะมีไฟเลี้ยวไฟเบรก อยู่ในตัวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ มิราจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เลยนะคะ โลโก้แบรนด์นะคะมิตซูบิชินะคะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายและขวาเนาะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วกระทะนี้ก็เป็น กระทะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวชมภายนอกกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยงามหรือมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะคะ เบาะจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมกัน เปิดออกมานะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าด้านในรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ หรือจะเป็นในตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะพรมสีดำนะคะ ซึ่งตรงกลางตรงพนักพิงตัวนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นลวดลายให้นะคะ และก็ในส่วนของพนักพิงตัวนี้นะคะ ก็จะมีความระบายอากาศได้ดีนะคะ เวลาลูกค้านั่ง รถไปนานๆนะคะ พิงไปนานๆตัวนี้ก็ ไม่ทำให้เรา รู้สึกร้อนหลังหรืออะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันมีความระบายอากาศภายในตัวนะคะ เบาะก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะให้นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างประตูกันบ้างนะคะ ในส่วนของ ด้านข้างประตูคนขับนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ก็จะมีตัวปรับระดับกระจกของ ทั้ง4บานนะคะ และก็ตัวล็อก กระจกนะคะ ตัวล็อกประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกประตูนะคะ และก็4ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะคะ ลูกค้าทั้ง4บานเลยนะคะ ในตัวของที่จะเปิดประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า นะ ขยับเข้ามาอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นตัวปรับกระจกนะคะ ทางด้านซ้าย เป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ และก็มีปุ่มกันล้อลื่นนะคะ หากลูกค้าขับรถในที่ พื้นถนนเปียกนะคะ หรือในช่วงจังหวะที่ฝนตกนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เพื่อกันล้อลื่นได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ขยับเข้ามานะคะ ขยับเข้ามาพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ สามารถ กดเพิ่มลดเสียงนะคะ และใช้โหมดต่างๆได้ที่ ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็มีปุ่มสั่งการด้วยเสียง รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ได้จากตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเรามาดูกันเนาะว่า ใช้งานไปแล้วกี่กิโลนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ลูกค้าคันนี้ใช้งานไปแล้วแค่ 3,000 กว่ากิโลนะคะ คันนี้ไม่แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ได้กอไม่นะคะ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ รู้สึกว่า ลูกค้าเดิมก็ใช้งานได้ประมาณเดือน 2 เดือน ตัวนี้ น่าจะ 3 เดือนเนาะ แล้วก็มีการยึดเข้ามาทางบริษัทเราก็ไปประมูลต่อมานะคะ ตัวนี้ รถเกรด A เลยนะคะ ลูกค้าเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ต่างจากมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าการใช้งานยังเป็นรถป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ ก็ตามนี้นะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลของ ตัววัดรอบ ตัววัดความเร็ว และก็ สถานะต่างๆในของตัวรถนะคะ ถ้ารถมีปัญหา เครื่องยนต์ต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนอยู่ที่ หน้าปัดตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถสังเกตได้นะคะ แล้วก็ การมีการแจ้งเตือนก็ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ตัวก่อนหน้านะคะ ว่ารถจะมีปัญหาอะไรหรือยังไงนะคะ ก็ช่วยเซฟในการเกิดอุบัติเหตุให้เราได้นะคะ ขยับเข้ามาอีกนะคะ ในส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงกลางตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีช่องแอร์คู่นะคะ ช่องแอร์คู่ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ ก็แอร์เย็นปกตินะคะ ลูกค้าเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะแอดมินกดให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นปกตินะคะ ลูกค้า ตามนี้เลยเนาะ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่นก็เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ AUX ได้หรือ บลูทูธได้ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีโหมดต่างๆให้กดนะคะ ตัวนี้สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ และแอร์ก็เช่นเคยนะคะ ก็จะมี ตัวปรับความเย็นนะคะ ปรับความแรงของพัดลม และก็ปรับทิศทางของแอร์นะคะ ในส่วนนี้เนาะและตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือก จะรับลมเฉพาะ ภายในตัวรถนะคะ หรือ จะรับลมจากภายนอกเข้าสู่ภายในตัวรถก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะคะ ลูกค้าและก็จะมีตัว เสียบ USB นะคะ ตัวนี้ ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย 2 ช่องนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เบรกก็ยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้า เบรกตัวนี้ยังสามารถใช้ได้ปกติใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ดึงแล้วสามารถล็อกล้อได้ ปกติเลยนะคะนะ ก็ยังไงก็ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะออกรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ของเรามีทั้งหมด 7 สาขานะคะ ลูกค้าลูกค้าใกล้อยู่ที่ไหนลูกค้าก็สามารถบอกได้เลยนะคะ ของเราก็มีบริการนำรถให้ดูได้ถึงที่นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเงื่อนไขต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีทีมเซลล์และแอดมินนะคะ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หลักๆเลยก็คือฟรีพรบภาษีชุดโอนให้นะคะ ลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ หากลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทค่ะ ลูกค้ารับรถไปได้เลยนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ อยากได้รถก็ลองทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ กระบะนะคะ ตอนเดียวแคบ4ประตูนะคะ รถเก๋งครอบครัวเราก็มีนะคะ รถเก๋งใหญ่หรือจะเป็นรถครอบครัว SUV เราก็มีให้นะคะ ฝากกันด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครค่ะลูกค้ารถของเราทุกคันนะคะ ไมล์แท้ไม่มีก่ออย่างแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ